อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมตอนเช้าเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ หรือใครอยากสมัครสมาชิกนะคะ มี ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาทสมัครแล้วก็อย่าลืมแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันรู้ว่าเธอมีเรื่องอะไรปิดบัง หรือเธอคิดว่าฉันน่าจะมีเรื่องอะไรปิดบังใช่ไหม เธอคงกำลังสงสัยว่าฉันน่ะรักเธอจริงหรือเปล่า เห็นคุณค่าของเธอจริงไหม ก็เลยมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นมาทดสอบความสัมพันธ์ของเรา ที่มันพังกระทันหัน ที่มันมีปัญหา ที่มันมีประเด็นกันมาเนี่ยแหละ ทำให้เกิดความเศร้าใจเสียใจรักสามเศร้าอะไรต่างๆ คือมันอาจจะไม่ได้เป็นรักสามเศร้าโดยตรงอะ แต่มันเป็นการพังทลาย เป็นการทะเลาะ เป็นการไม่ไว้ใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นกันใหม่ได้หรือเปล่า แต่ฉันอยากจะบอกเธอว่าจริงๆมันไม่มีอะไรนะ เธออาจจะเข้าใจผิดหรือเธออาจจะคิดมากจนเกินไป เราสามารถที่จะกลับมาปรับความเข้าใจ สามารถที่จะมาเรียนรู้หรือมาพูดคุยกันใหม่ได้ ฉันเองก็อยากจะบอกเธอว่าฉันยังเป็นฉันคนเดิมคนเดียวของเธอเนี่ยแหละ ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลย อยากให้เธอสบายใจ อยากให้เธอเชื่อใจ แม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเหนื่อย แต่ในความเหนื่อยเนี้ย ถ้าไม่ได้คิดมากจนเกินไปแล้วเรามาฟังเหตุผล มาใช้ใจคุยกัน มาใช้เหตุผลคุยกันเนี่ย เธอจะเข้าใจนะว่ามันไม่มีอะไร มาคุยกันเถอะ ก่อนที่ปัญหามันจะลุกลามไปมากกว่านี้ มาทำความรักของเราให้มันมีความสุข ให้มันมีความสนุกสนาน หรือให้มันเต็มไปด้วยความสุขในระยะยาวกันเถอะ เราเข้าใจผิดกันมาเยอะแล้ว เราผิดใจกันมาเยอะแล้ว ฉันเองก็อยากมีโมเมนต์ที่จะพาเธอไปท่องเที่ยวหรือพากันเดินทางไปด้วยกันไกลๆ จะดีกว่ามานั่งทะเลาะกันน่ะ ให้โอกาสฉันอีกครั้ง ให้โอกาสเธอ ให้โอกาสความสัมพันธ์ของเราได้เดินต่อเถอะนะ มันไม่ได้มีอะไรเลย มาใช้ใจคุยกัน มาใช้เหตุผลคุยกันเถอะ แล้วเธอจะรู้ว่ามันไม่ได้มีอะไรเลย ตอนนี้เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกัน เพราะเราไม่ค่อยสื่อสารกันให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง เราลองมาสื่อสารกันให้มันถูกต้อง สื่อสารกันให้เข้าใจ ฉันเชื่อนะว่ามันไปกันได้ มันไม่มีปัญหาอะไรร้ายแรงขนาดนั้นหรอก ลองมาคุยกันดู เธอจะรู้ว่าเออ ที่เธอคิดมากหรือที่เธอเห็นเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย นี่คือสิ่งที่เขานะคะบอกคุณ เดี๋ยวเรามาดูนะ จะมีเลขแปดนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเลขยี่สิบเอ็ดนะคะ มีตัว เค มีเลขสิบหกนะคะ เอ่อ มีเลขหก ธาตุลมเมถุนตุลกุมเลขยี่สิบนะคะ มีธาตุดินกันพฤษภมังกรเลขสองเลขหนึ่งนะคะ เลขหก เลขสี่นะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มีตัว K มีตัว N มีเลขหนึ่งนะคะ มีเลขสาม มีหก มีสามนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชื่อเล่นชื่อจริง นามแฝง Facebook ไอ จี ของเขานะคะ หรือว่าของคุณ เอ่อ จะมีตัว J นะคะ มีตัว N ตัว Z ตัว H ตัว D นะคะ ตัว M ตัว W ตัว F นะคะ ตัว P วันอังคารนะคะ วันพฤหัส วันจันทร์ วันศุกร์นะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม คุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ เสริมดวงความรักด้วยการนะคะ ใส่เสื้อแขนยาว หรือแขนสั้น หรือเสื้อยืดอะไรก็ได้ให้เป็นสีเขียว สีแดงนะคะ ถ้าเป็นกับคนรักก็ใส่คู่กันก็ได้นะคะ ผลไม้ที่ทานแล้วเสริมความรักช่วงนี้จะเป็นแอปเปิลแดงนะคะ หรือส่งผลไม้นะคะ ให้คนรักนะคะ ก็อาจจะเป็นแอปเปิลสีแดงเพื่อเป็นการเสริมเนาะ ทำบุญนะคะ ด้วยเลขหก ของที่เป็นหก หกอย่างนะคะ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นเลขคู่นะคะ ประมาณนั้น ไม่ว่าจะเป็นเทียนหกคู่ เทียนหกเล่มนะคะ ผลไม้หกผลก็ได้เช่นกันนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ